เนาะ <laughs> ตัวนี้ 3 ล้านเนาะ ตัวนี้เนาะ 3,290,000 เนาะ โอ้ นี่เครื่องใหญ่อยู่เด้ตัวนี้เนาะ เนาะ <laughs> กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาว ฝั่งไทย ทางต่างประเทศเนาะ กะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะอยู่ในช่วงบรรยากาศตอน 9 โมงปลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาอยู่ที่ร้านขายอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ยเนาะ แล้วก็เป็นพวกโทรศัพท์ อันอิหยังต่างๆ ครบเบิดทุกวงจรพี่น้องเอ๋ยเนาะ กะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวแสนมามื้อนี้กะมาก้มๆ เงยๆ มาจอบๆ ส่องๆ มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> มาเบิ่งอันเครื่องพรินเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องพรินเตอร์ที่ว่าทางอันครูอาจารย์เพิ่นเสนอมามื้อนั้นน่ะพี่น้องเนาะ ที่ว่าทางอันเพิ่นอยากได้หั้นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ กะพอดีว่าทางแม่ยายตาเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้กับทางบ่าวแสนเป็นสะพานบุญให้ ทางแม่ยายตาเพิ่นบอกว่าได้ยินทางว่าทางอาจารย์เนาะ ทางครูอาจารย์เพิ่นอยากได้ ก็เลยว่าให้ทางบ่าวแสนนี่ซื้อไปให้เพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ยายตาหลายๆ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าชดช่อยกับทางโรงเรียนบ้านนากระทิงพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางบ่าวแสนก็ดีอกดีใจที่ว่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางแม่ยายตาพี่น้องเอ๋ยเนาะ ตอนนี้ทางบ่าวแสนก็อยู่ที่หน้าร้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทางในนี่มีครบเบิดทุกวงจรพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลม ครบเบิดเลยพี่น้องเนาะ เป็นคอม เป็น เอาไป เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ให้ทางบ่าวบุญเผยเป็นมือกล้องให้ ตากล้องให้มื้อนี้เนาะ มานำกันสองคนพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าเจ้าสิมาซื้อโทรศัพท์ให้ข้อยได้
<laughs> อยากได้อยู่บ่เจ้ากะ
โทรศัพท์ข้อยก็อยากได้อยู่ อ๋อ ว่าภาพอยากชัดเนาะ
โอ้ โดย โดย โดย
ภาพชัดแล้ว ข้อยเป็นชัดนะ
อ๋อ โดย โดย เอาเนาะ เก็บเงินเก็บคำไว้จั่งค่อยต่อไปอีกเนาะ โดย โดย สู้ๆ บ่าวบุญเผยเนาะ จักว่า เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ ฮะ ถอดเกิบได้เนาะ โอ้โห ย่านมันเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ບ້ານນອກເຂົ້າເມືອງ
ໂດຍ ໂດย โต
ສະບາຍດີ
ໂດຍ ສະບายดีเด้อ โทรศัพท์ไผบ่บุญเผย โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ อันขออนุญาตรับโทรศัพท์เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โธ่เนาะ อันมีเครื่องพรินเตอร์บ่
ມີຢູ່ຈ້ະ.
มีอยู่เนาะ อ๋อ ทางนั้นบ่ โอ้ โดย โดย เดี๋ยว
ໄປເບິ່ງທາງນັ້ນເລີຍກໍໄດ້.
โดย โดย
ເບິ່ງນຳລາວ.
โดย อ๋อ บ่าวบุญเผย
ແລ້ວ
53 เนาะ
53 33.
โอ้ 53 นี่ก็มี
34 54 ມີຄົບ.
อ๋อ โดย
ເຈົ້າເຄີຍລົງບໍ່? ບໍ່ເຄີຍ.
ລາຄາເພິ່ນກໍ 5 ລ້ານ
53 เนาะ
ເກືອບ 6 ລ້ານເນາະ.
<laughs> ໃຊ່ບໍ່ບຸນເຜີຍ?
ເດ້
ເອົາລົງກ່ອນ ລົງ
อ๋อ 5 ล้าน โอ้ ตัวนี้ 33 เนาะ ตัวนั้นละ 6 ปลายตัวนั้นเนาะ เกือบ 7 พี่น้องเอ้ย โตอัน
3 บ่
53 ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งทางนี้ก่อน ป๊า ถือว่ามีครบเบิดเลยนะเนาะ เป็นประเภทพวกแอร์พวกหยังก็มีพี่น้องเอ้ย <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปแหน่เด้อ ได้บ่ <laughs> นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องพรินเตอร์
มีไปเลย
ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ มี
อยากได้แบบไหน
เบิ่งก่อน ราคามันมีจักราคาเนาะ
L 3210. 3210 เท่าใดเด้
เป็นคอมเป็นหยังก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่
เจ้าเห็นบ่
อ๋อ ตัวพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตจับเบิ่งก่อนเนาะ
ฮะ
ตัวนี้ 12,000 เลยเนาะ
ราคา 12,000 บ่
12,000 เป็นคอมพี่น้องเอ้ย คอมพิวเตอร์เนาะ
ตัวนี้ 2,990,000
อ๋อ โดย นี่ก็รุ่นเดียวกันบ่
บ่ คนละรุ่น
คนละรุ่น ตัวนี้
ตัวนั้นเป็นไอ้ขาวดำอย่างเดียว
อ๋อ ตัวนี้ขาวดำอย่างเดียวบ่ แบบนี้บ่
แม่น
อ๋อ ขาวดำ ตัวนี้มีสีนำบ่
แม่น ตัวนี้เป็นสี
คือเฮาใช้งานนี่แบบใดเนาะ เฮา
คือตัวนี้ทั้งก๊อปทั้งปริ้น
มันเชื่อมต่อแบบใดนี่เนาะ
เชื่อมต่อเข้ากับไอ้พวกคอมพิวเตอร์โดยตรง
อ๋อ แบบบ่ได้มีไวไฟไปหยังบ่
บ่ ตัวนี้บ่มีไวไฟ
อ๋อ
มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มีไวไฟ
บ่
จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มีไวไฟ จะเบิด
โดย ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้3 ล้านบ่
3 ล้าน 3,290,000
3,200,000บ่ตัว
แม่น
โอ้โดย <laughs> มีเสียงเพลงนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้3 ล้านเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
3,290,000เนาะ โอ้ นี่เครื่องใหญ่อยู่ได้ตัวนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวนี้เป็นอัน ยี่ห้อเดียวกันบ่ แม่นบ่
บ่คนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อบ่
ตัวนี้จะเป็นบอเทอร์ ตัวนี้จะเป็น F3 ตัวนี้เป็น F3
ตัวนี้อันเดียวกัน
ตัว
ตัวนี้เดียวกันบ่กับตัว
แม่นตัวนั้นกับตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกัน
โดย เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อุ๊บอ๋อตัวเครื่องตัวนี้ กะหนักเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แซงก็บ่เคยใช้นะพี่น้องเนาะแต่ว่า <laughs> ครั้งแรกได้ที่มาซื้อเครื่องไว้สิเนาะ เฮาเติมสีเติมหยังอยู่นี่บ่
แม่นเติมสีสีลงไปตามนี้
ตัวนี้มันแบบว่าเฮาสีได้แม่นบ่
แม่น
สีปิ้นสีได้ไปสีได้แม่นบ่
ปิ้นออกแบบนี้เลย
อ๋อเป็นรูปเป็นหยังก็ได้บ่
เป็นรูปก็ได้แต่มันก็สิเป็นแบบนี้
มันสิบ่แจ้งปานใด
แม่นก็มันสิบ่แจ้งมันสิมีรุ่นของไอ้ปริ้นรูปต่างหาก
อ๋อจะมีแบบปริ้นรูปต่างหาก
แม่น
เออโดย คอมก็มีเลยพี่น้องคอมนี้ หลายแล้ว นี่เนาะ ตัวนี้11,000 11,100เนาะ
100
อ๋อคอมครบเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็น
ถือว่าครบชุดเลยในอุปกรณ์ไอที
โดย ครบไปเลยเนาะ
แม่น
มีหลายโอ้ทางนั้นก็พี่น้องเอ้ย
พวกกล้องวงจรปิดก็มี
โทรทัศน์ก็มี
กล้องวงจรปิดแอร์โซลาร์เซลล์
แอร์โซลาร์เซลล์มีครบหมดเลยเนาะ ขออนุญาตย่างเลาะเบิ่งก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องหยังชาตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปริ้นคือกันแต่ตัวนี้ส่วนหลายเขาสิใช้ในห้องการ พวกห้องการพวกไป ธนาคาร พอเขาปริ้นหลาย
ปิ้นหลายแม่นบ่จำนวนหลายเนาะ
แม่น แม่นจำนวนหลาย ตัวนี้มันสิเป็น พวกนี้มันสิสั่งการผ่านคอมแล้วก็ไอ ผ่านไวไฟได้
ตัวนี้ผ่านไวไฟได้
แม่นผ่านมือถือได้
อ๋อ ตัวนี้มันก็ราคามันก็จะได้พี่น้อง
แม่นราคามันก็สิสูงขึ้น
16,700 บาทเนาะ
แม่น
ตัวนี้ เออ แต่ว่าแบบใช้งานหนักๆแน่นะเนาะ
แม่น แต่ตัวนี้มันก็สิປິ່ນສີບໍ່ລະອຽດສ່ຳພວກນັ້ນ.
บ่ได้ก็มันบ่
ປິ່ນສີ
ປິ່ນສີ
ມັນຊິບໍ່
อ๋อ ส่วนหลาย
ແມ່ນ
บ่ค่อยเน้นเรื่องสี
ແມ່ນ ພວກນີ້ມັນເປັນງານ
งานหนัง ตัวหนังสือเนาะ
ແມ່ນ ງານຂາວດຳ.
งานขาวดำ
ສະເພາະ
โดยเฉพาะเลย แต่ว่าเพิ่นປິ່ນຫຼາຍໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ເປັນພວກກະລຸ່ມກະລາດນີ້ ເຮົາ ແບບເຮົາຊື້ນີ້ມີຫຍັງແຖມຫຍັງຢູ່ບໍ່?
ຢູ່ໃນນີ້ຖ້າວ່າອັນນັ້ນເຮົາແຖມເຮົາໄດ້ຢູ່ ແຕ່ແຖມໃຫ້ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ມີໝຶກມີຫຍັງນຳເນາະ.
ແມ່ນໆ ຄືຊື້ມາປຸບ ມັນກໍຊິມີໝຶກໃນໂຕຂອງມັນ.
ໂອ້ ເພິ່ນມີໃນໂຕຂອງເພິ່ນພ້ອມບໍ່?
ແມ່ນໆ ມີໝຶກໃນໂຕຂອງມັນ.
ມັນເບິດແລ້ວ ມີແຕ່ເຮົາເຕີມ.
ເຮົາມາແລ້ວເຮົາມາເຕີມເຂົ້າ ເຕີມເຂົ້າແລ້ວ ບັດນີ້ຖ້າມັນໝົດກໍເຈົ້າກໍໄດ້ເຂົ້າມາຊື້ເພີ່ມ. ເພາະຖ້າເຈົ້າຊື້ໄປມັນບໍ່ມີໝຶກ ເຈົ້າກໍໄດ້ຊື້.
ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ນະ ເຮົາຊື້ໄປຕ້ອງໄດ້ຕໍ່ກັບຄອມບໍ່?
ແມ່ນໆໆ ຄື
ກັບແບບໃດ? ຕໍ່ໄປຄືເພິ່ນອັນໃຊ້ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຄືໂຕນີ້ເນາະ ເຮົາເຕີມໝຶກໃຫ້ແລ້ວ ເຮົາໄລ່ສີໃຫ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າຄອມເຈົ້າລຸ້ນໃດ ດຽວເຮົາຊິອັນນັ້ນ ເອົາແຜ່ນໄວ້ໃຫ້ ໃຫ້ເຈົ້າເມືອລົງໄດເວີເອງ ຫຼືວ່າແນະນຳໃຫ້ເຈົ້າເມືອແລ້ວເຈົ້າລົງໄດເວີນະ.
ອໍ
ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງໄດ້ລົງໄດເວີເຂົ້າຄອມ ມັນຈັ່ງຊິສາມາດສັ່ງປິ່ນໄດ້.
ອໍ ໃສ່ກັບຄອມເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້
ພວກໂນ້ດບຸກນີ້ກໍໄດ້.
ໃສ່ ຕໍ່ກັບຕົວນີ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ອໍ ຄືສັ່ງງານນີ້ຕ້ອງສັ່ງງານຕົວນີ້ ແລ້ວກໍ
ໂດຍ
ປິ່ນຢູ່ຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ອໍ
ຊິປິ່ນຮູບ ປິ່ນໄອ້ເອກະສານ ກໍສັ່ງຜ່ານໄອ້ໂນ້ດບຸກ.
ໂດຍ
ສົ່ງອອກພຣິນເຕີ.
ໂດຍ ຖາມກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດຍ ເພາະວ່າໃຫ້ເພິ່ນແນະນຳກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ເຄີຍໃຊ້ຫັ້ນນະ. ກໍຄືວ່າລຸ້ນນີ້ກໍດີ ດີບໍ່?
ໂອເຄ ກະບັນຫາມັນກໍບໍ່ຫຼາຍ ຄັນນັ້ນກະເຮົາປິ່ນເກີນກຳນົດເນາະ ເພາະວ່າມັນກຳນົດມາປະມານ 1000 ໃບ.
ພັນ
1000 ໃບ.
ແບບໃດ 1000 ໃບນີ້ຄື
ແລ້ວໝຶກມັນເຕັມ ເຮົາກໍໄດ້ປ່ຽນຊັບໝຶກ ຫຼືວ່າສັບໝຶກຫັ້ນນະ ເຄຍຊັບໝຶກ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກຳນົດມາ 1000 ໃບ.
ສາມາດພິມອອກໄດ້ 1000 ໃບ.
ເນາະ.
ກໍຖືວ່າຫຼາຍຢູ່ເນາະ ຫຼາຍຢູ່ ຫຼາຍຢູ່.
ກຳນົດໄອ້ກ່ອງເກັບໄອ້ໝຶກມັນຫັ້ນນະ ໝຶກເສຍຂອງມັນຫັ້ນ.
ເຮົາຄືພິມໄດ້ແຕ່ 1000 ຫັ້ນ.
ແມ່ນ
ແລ້ວກໍມັນເບິດ
ເຮົາກໍມາເຄຍຊັບໝຶກອອກ ແລ້ວກໍໄອ້ປິ່ນໄດ້ຄືເກົ່າ.
ໂອ້ ແມ່ນ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນວ່າ
ຄືແບບນີ້ເດ້ຊະ ອັນນີ້ມັນຄົນລະລຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ຄົນລະລຸ້ນ. ເພາະຕົວນີ້ເຂົາຕໍ່ແທ່ງອອກມາ. ມັນບໍ່ມີສີເດ້ຕົວນີ້.
ອໍ
ຕົວນີ້ມັນຊິບໍ່ມີສີ ມັນຊິມີຢູ່ເດ້ສະເພາະຫົວພິມຕົວນີ້.
ມັນກໍມີຫຼາກຫຼາຍແບບເນາະ.
ແມ່ນໆ
ຫຼາກຫຼາຍໃຫ້ເລືອກ. <laughs> แต่ว่าแบบนี้ก็โอเคอยู่เนาะ
แม่น
พิมพ์เฮาพิมพ์แบบเอกสารหยังต่างๆนี่นะ
โดย ถ้าว่าในกรณีที่ว่า เฮาเอาไปใช้แล้วบ่ค่อยได้ใช้ ตัวนั้นก็มีปัญหาอีกหนึ่งก็คือ หนูบ่ หรือว่าอีหยัง นั่นก็เป็นการรักษาของเฮาเอง
โดย
แล้วก็สีมัน
โดย
เฮาบ่ค่อยได้ใช้แล้วสีมันกล้าม
ยังซะเครื่องยังอันนี้
ตัวนี้ก็พรินเตอร์คือกัน
เอาพรินเตอร์คือกันอันนี้ซะ
แม่น แต่ตัวนี้มันสิเป็นไอ้พวกแท็ง
อ๋อ แบบเฮาเปิดขึ้นสิบ่
บ่ มันสิเป็นแท็งออกมา เป็นหมึกผง สะเพาะสีดำ
โดย โดย เอ้า ซะเนาะ จั่งใดก็สิเอาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ตามที่ว่าเพิ่นแนะนำก็คือสิโอเคอยู่เนาะ
โดย
<laughs> แม่นตัวนี้เลยบ่ หรือว่าเอา มันมี หรือว่าเอาตัวนี้เลยบ่ หรือว่าแนวใด
เอาตัวนี้เลย ตัวนี้เลยก็ได้
3 ล้าน
200,000
3,290,000 ตัวนั้นสิรองลงมาอีกหั้นนะ
แม่น แม่น มันก็คือกันกับพวกโทรศัพท์ที่ว่าความจำสูงขึ้น แบบนั้น
เนาะ
ตัวนี้ก็
โดย
ดีกว่าหน่อยหนึ่ง ว่าตัวนั้นเป็นรุ่นแรก ตัวนี้เป็นรุ่นสอง
อ๋อ
รุ่นต่อออกมา
โดย ตัวนี้มันหยังจ๊ะตัวนี้ ตัวนี้ก็นั่นคือกันบ่ ตัวนี้ เอิ้นหยังตัวนี้ เพิ่นเอิ้นหยังก่อนตัวนี้
ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก จอ ไอ้คอมพิวเตอร์ แต่มันจะเป็นไอ้ แบบบ่
เป็นจอเนาะ
แม่น บ่มีตัวนี้ คืออะไหล่มันทุกอย่างอยู่ในนี้
อ๋อ เพิ่นรวบรวมอยู่นี่เบิดเลย
แม่น มีแต่ว่าเฮาเอาคีย์บอร์ดมาใส่แล้วก็ถือว่าจบเลย
แบบอันนั้นเลย บ่มี แม่น สิบ่มีแบบกล่องๆ แบบนี้เนาะ
บ่มีกล่องตัวนั้น คือรวมอยู่ในจอเลย พวกสมองเขาอยู่ในจอ
อ๋อ เพิ่นลงนี่ไว้เลย
แม่น ว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะ มันเป็น 2 in 1
เพิ่นอัปเกรดมาใหม่เนาะ
แม่น คือว่าเอาเครื่องนี้เนาะ
โดย เอาเครื่องนี้แหละ เดี๋ยวสิ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ นี่ยังใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องพิมพ์พรินเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ ทาง FC เพิ่นพิมพ์มาหลายๆ เนาะ เครื่องพิมพ์เอกสารน่ะเด้ว่าแซ่นว่าซั่นเนาะ ตอนแรกน่ะเข้าใจว่าเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ พอถามเข้าไปฟังทางอาจารย์เพิ่นเว้าเพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ย ก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ เสิร์ชเบิ่งใน Google กูหยังก็เพิ่นออกมาแบบซี้เลยอะนะ
ว่าเอาหน่วยนี้เนาะ
โดย โดย
ช่างเพิ่นไล่สีให้
โดย ให้เพิ่นเช็คเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> โต มา บ่าวเพิ่นเฮามาเลาะเบิ่งนี่บัดนี้ ให้เพิ่นเฮ็ดบิลเฮ็ดหยังให้ก่อน อ๋อ โต ตัวนี้ 10,000 เนาะ บ่าวเพิ่น คอมนี่กะเพิ่นมันต้องเอาไปใช้งานในแบบใดนี่เนาะ ยังบ่เคยอะ บ่าวแสน
ມັນເຄີຍໃຊ້ບໍ່?
ບໍ່
ຂ້ອຍເບິ່ງແລ້ວ ຂ້ອຍຄືຊິໃຊ້ບໍ່ເປັນ
<laughs> ເນາະ.
ໂທລະສັບຂ້ອຍຍັງ
<laughs> ອັນນີ້ມັນຕູ້ຫຍັງຊະອັນນີ້ ລຳໂພງບໍ່? ບໍ່ແມ່ນເນາະ ເຄື່ອງອັນນັ້ນ ເຄື່ອງຄອມຄືກັນເນາະ. ໂອ້ ເຄື່ອງຊັກຜົມຊັກຜ້າກໍມີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ພຸ້ນນະ ມີຄົບເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກ້ອງວົງຈອນ ໂອ້ ໂຕ ນີ້ ລາຄານີ້ເຕີບໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ເພິ່ນ?
ຫຼາຍລຸ້ນຫຼາຍແບບ.
ເນາະ ຫຼາຍແບບ. ມາເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ ເພິ່ນເຊັກມີເຄື່ອງຫຍັງນຳແດ່.
ເຄື່ອງມືຖື
ແກະໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ ເບິ່ງ ແຄ່ເບິ່ງກໍໄດ້. ໃຫ້ເພິ່ນ
ເອົາເລີຍຕົວ
ຮະ?
ເອົາເລີຍຕົວ.
ແມ່ນ ເອົາ ແຕ່ວ່າໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນກໍໄດ້ ເຊັກເບິ່ງກ່ອນ.
ໄລ່ໝຶກໄລ່ຫຍັງ?
ເຊັກເບິ່ງ ເຊັກເບິ່ງກ່ອນເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ມັນຫຍັງໃສ່ວ່າເພິ່ນເຜີຍ?
ລົມ
ຕູ້ເຢັນນ້ອຍບໍ່ນີ້?
ແອ
ຮະ ຕູ້ເຢັນນ້ອຍບໍ່ ຈັກແມ່ນຕູ້ເຢັນນ້ອຍບໍ່?
ໄດ້ຢູ່
ພັດລົມໄອເຢັນ.
ເອີ ພັດລົມໄອເຢັນ <laughs> ນຶກວ່າຕູ້ເຢັນນ້ອຍນະ. <laughs>
ຢູ່ກັບພວກແອ.
ອໍ ໂອ້ ແອພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນມີຢູ່ລາຄາເພິ່ນໝື່ນປາຍເນາະ 16,000 ຫຼາຍລາຄາ.
ລວມລາຄາຕິດຕັ້ງເລີຍ.
ລວມລາຄາຕິດຕັ້ງເລີຍ.
ແມ່ນ ຕິດຕັ້ງໃຫ້ພ້ອມ.
ອໍ ອັນນີ້ຄືລາຄາ ອັນນີ້ຊິບໍ່ນີ້ ລວມທັງອັນຕິດຕັ້ງເລີຍບໍ່ ລາຄານີ້ນະ?
ລວມລາຄາຕິດຕັ້ງ.
ອໍ
ສາຍໄຟເຮົາແຖມໃຫ້ໄດ້ສູງສຸດ 10 ແມັດ. ແອເຂົາບໍ່ໄດ້ແຖມມາດອກ ທາງຮ້ານ.
ໃໝ່ມອງເລີຍເນາະ.
ປາດໂທ້
ໃໝ່ຄັກອີ່ຫຼີ.
ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄື່ອງພິມ. ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ໃສ່ກໍບໍ່ເຄີຍ ຍັງບໍ່ເຄີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ ບໍ່ ມັນມີຝາປິດຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຕົວນີ້ເພິ່ນຊິເອົາໝ່ອງກະດາດໃສ່ບໍ່ນີ້ເນາະ? ຕົວນີ້ໝ່ອງໃສ່ໝຶກໃສ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເນາະ.
อ๋อ โต 12,500 พี่น้องเอ้ย เครื่องซักผ้าเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากได้เด้เนาะ <laughs> อยากได้เมือให้แม่บ้านเด้เนาะ แม่นุ่นพี่น้องเอ้ย ซักเครื่องแต่ละมื้อนี่ ป๊าโต เป็นอัน เป็นเข่งพี่น้องเอ้ย
ครับผม
แต่ว่ายังบ่เคยใช้เด้ บ่เคยมีพี่น้อง บ่เคยมีเนาะ เพราะว่าเฮาส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยได้ใช้กันเนาะ บ่เพิ่น
ใช่ บ่มีเนาะ ว่าแต่
บ่มี ราคาตามราคาเพิ่นเนาะ ตามรุ่นตามหยังพี่น้องเอ้ย
รุ่นเนาะ
แม่น มันมีแบบสองห้องหยังก็มี อันนี้คือแบบแล้วในโตเลยตัวนี้
นี่บ่
แม่น แล้วเลยอันนี้นะ ราคามันก็สิสูงแน่ โอ้ นี่เด้ เพิ่นกำลังอันนี้ประเภทสีเนาะ
สีบ่
นี่หมึกบ่ เพิ่นเอิ้นหมึกบ่
เป็นน้ำหมึก
พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็สิเติมหมึกให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เติมแล้วก็เพิ่นสิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ้าว เพิ่นเติมสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คืออันเฮ็ดหยังก่อนตัวนี้นะ
เฮาต้องได้ไล่หมึก ไล่หมึกเข้าหัวพิมพ์
อ๋อ ไล่หมึกเข้าหัวพิมพ์เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้เฮายังบ่ได้ต่อกับคอม มีแต่ว่าไล่หมึกซื่อๆ เนาะ
ไล่หมึกมันทำงานได้
อ๋อ คือยังบ่ได้มีการสั่งหยัง
คือไปต่อใส่คอมนี่ก็เฮาสแกนหยังได้ แต่ว่าอยากสั่งงานจากคอมแล้วสั่งบ่ได้ ต้องลงไดรเวอร์ อ๋อ เอาเอกสารมาวางมันก๊อปได้เลย
อ๋อ
กำลังไล่
พอดีเลยเนาะ
แต่หมึกเต็มๆ มันก็ดูดเข้าไปในหัว
มันสิใช้เวลาอยู่ประมาณ 5 นาที
อ๋อ
ในการดูดสี
โดย โดย เพิ่นคือจั่งมีบอกว่าไวฟงไวไฟก็มันนั่นบ่ ได้บ่นี่
ได้
ได้บ่
ต่อไวไฟ
ไวไฟได้แม่นบ่ ได้อยู่แล้วเนาะ
ไวไฟมันสิมีตัวเชื่อม สั่งปริ้นแบบนั้นแหละ สั่งปริ้นแบบ
เอา โอเค พี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นได้ไล่หมึกเนาะ ไล่หมึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ พี่น้องเอ้ย โดนเติบเนาะ
เวลา 5 นาที
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าสิไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ ให้เพิ่น เอาเผย 3,290,000 เนาะ ทางไหนเนาะ ໜຶ່ງ สอง สาม 10 โอเค ຕົວນີ້ 3 ລ້ານເນາະ 3 ລ້ານ ໜຶ່ງ สอง 90 ພັນ.
3,290,000.
ໂດຍ 290,000 ເກົ້າ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈ່າຍເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຫຼືອເງິນເທົ່າໃດເບິ່ງກ່ອນ <laughs> ໜຶ່ງ สอง สาม สี่ 430,000 ກີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ກໍເອົາໄວ້ໄປຊື້ນ້ຳຊື້ຫຍັງໄປຕ້ອນທາງຄູເພິ່ນເນາະ ໄວ້ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນໄປຕ້ອນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນເງິນຂອງທາງແມ່ຍາຍຕາ ຢູ່ທາງຮົງກົງເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ວ່າໄດ້ຊື້ເຄື່ອງພຣິນເຕີເນາະ ມອບໃຫ້ກັບທາງໂຮງຮຽນບ້ານກະທິງໃຫຍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ຄືຊິແມ່ນເຄື່ອງ
ຕົວນີ້ຈະເປັນບິນຮັບປະກັນ.
ອໍ ຮັບປະກັນປີໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ນີ້ບິນຮັບປະກັນ ແລ້ວກະໃບຈ່າຍເງິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. 3,290,000 ກີບ ຖ້າວ່າເປັນເงิນບາດນີ້ເທົ່າໃດເນາະນີ້ນະ? 5,000 ຮອດບໍ່ 5,000 ເທົ່າໃດ? ໂດຍ ໂອເຄເນາະ.
ເຮົາຊິເອົາເຂົ້າກ່ອງເລີຍບັດນີ້
5,000
61 ບາດ.
5,061 ບາດເນາະ. ໂດຍ. ໂອເຄ.
ເອົາ ມີຫຍັງນຳແດ່ທີ່ວ່າເຄື່ອງທີ່ວ່າເຮົາ ເຄື່ອງທີ່ວ່າໃຊ້ງານກ່ຽວກັບເພິ່ນຫັ້ນນະ ມີຫຍັງນຳແດ່ ມີສາຍຫຍັງນຳແດ່?
ຕົວນີ້ສາຍໄຟ ຕົວນີ້ສາຍ
ບໍ່ ເຫັນອັນນີ້ນະ ໃນຖົງໆນີ້ນະ ແມ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນ?
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຕົວນັ້ນ?
ອັນນີ້ສາຍສຽບໃສ່ຄອມກັບ
ອໍ ມີແຕ່ຕົວນີ້ຊື່ໆເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ສາຍສຽບເຂົ້າກັບຄອມຕົວນີ້ເນາະ.
ອໍ ສຽບຢູ່ໃນ ຍໍຂຶ້ນມາ.
ເອົາໄດ້ບໍ່? ເອົາອອກໄດ້.
ມັນສຽບຢູ່ຫຼັງ. ຊິບໍ່ໄດ້ຫັນນັ້ນນະບໍ່ວະ? ໂຕສຽບສາຍຄອມໃສ່ ເອີ ພີ້ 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 ພີ້.
ອໍ ຢູ່ທາງນີ້ເນາະ. ສຽບເຂົ້ານີ້ແລ້ວກໍອອກນີ້ເລີຍ.
ແມ່ນ.
ອໍ <laughs> ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ດຽວໃຫ້ທາງ ໄປ ອອກເຈົ້າ ປາໂຕ 10 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ວ່າຊິໄປທັນໃຫ້ທັນທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະທາງບ່າວແສນໄດ້ຈ່າຍເງິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນ ໃຫ້ທາງອັນເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ 3,290,000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະເພິ່ນວ່າໄລ່ເປັນເງິນບາດກະ 5,010 ບາດບໍ່?
61 ບາດ.
61 ບາດເນາະ. ໂດຍ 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 ເອົາ ໂອເຄແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະກ່ອນອື່ນຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ຍາຍຕາຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ຊົດຊ່ອຍກັບທາງໂຮງຮຽນເນາະ ບ້ານນາກະທິງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂຮງຮຽນທີ່ວ່າທາງນ້ອງນຸ່ງເພິ່ນໄປຊ່ອຍ ໄປຮຽນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຖ້າລໍລຸ້ນລໍຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນຄລິບບ່າວແສນໄປມອບເຄື່ອງພຣິນເຕີໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນຊິດີອົກດີໃຈສ່ຳໃດກະຖ້າລຸ້ນລໍຊົມຄລິບນຳກັນເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ລາພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊົມຄລິບບ່າວແສນແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະກະບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາບ່າວແສນໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວແສນຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.